ครับท่านผู้ชมครับผมบัญชายิมชัยวันนี้เรามายืนอยู่ที่เขาใหญ่นะฮะจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็ ชวนอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยนะฮะเนื่องจากว่าสัตว์เนี่ยมีชีวิตหนึ่งชีวิตนะฮะที่เราทุกคนจะต้องดูแลรวมทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยอย่าไปทำร้ายมันนะฮะและตรงนี้เรามาดูบรรยากาศที่นี่เขาใหญ่วันนี้นะฮะที่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่นี่เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับสัตว์ที่เห็นนี่ก็คือเป็นกวางนะฮะที่มีลักษณะที่ตัวใหญ่อยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาฮะแล้วก็กวางทั้งสองตัวนี้ฮะก็มีลักษณะที่ คุ้นกับคนนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะกวางก็ตัวใหญ่นะฮะก็หลายคนเช้าๆมาเนี่ยเขาก็จะออกมาหากินนะฮะในช่วงบริเวณ ที่พักของคนที่มาเที่ยวนะฮะนี่ฮะก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเอาอาหารมาให้นะฮะ นี่ฮะเนี่ยก็อยู่ใกล้เลยฮะก็ไม่ทำร้ายนะฮะท่านผู้ชมครับก็เขาจะคุ้นกับทาง ผู้ที่มาเที่ยวชมธรรมชาติตรงนี้มากฮะหลายคนที่มาเที่ยวตรงนี้ก็ บางคนก็นี่ฮะ เนี่ยไปไหนลูก ไปไหนลูกอันนี้เขามาใกล้ผมเลยฮะท่านผู้ชมนู่นนู่นไปนู่นไปลูกไปนู่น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 ไปกินนู่น นู่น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 ไป เนี่ยฮะเนี่ยฮะเขาจะมาใกล้ผมเลยฮะนี่เขาจะแต่ถ้าเกิดรุนแรงเขาจะน่ากลัวเขาจะลักษณะคือแบบ ถ้าใครแบบนั้นเขาจะผวากลัวนะแปลว่าต้องใครถูกทำร้ายตรงนี้แต่ถ้าเฉยๆเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเขาจะกินนะฮะกินตลอดเลยฮะท่านผู้ชมครับไม่มีลูกอันนี้ เขาชอบกินข้าวโพดกินผักนะลูกนะฮะอันนี้ฮะนี่ใกล้ๆเลยฮะท่านผู้ชมครับเป็นไงนะฮะ นี่ครับเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาก็จะมาป้อนนักท่องเที่ยวก็จะมาป้อนอาหารกันตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ดูเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับการท่องเที่ยวด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังคงออกมาให้อาหารสัตว์ในช่วงเช้านะฮะท่านผู้ชมครับอย่างนี้ที่เราเห็นก็คือควาง นะฮะนี่เป็นควางที่อยู่ในพื้นที่เขาใหญ่ฮะด้านบนนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ที่มาพักกันนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็เราก็นำท่องเที่ยวตรงนี้เก็บมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมครับ ท่องเที่ยวนะฮะที่มาเที่ยวในพื้นที่ เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา นะครับ เป็นไงมั่งมาวันนี้
อืมอากาศดีค่ะ
แล้วเห็นสัตว์ไหม
ชอบค่ะ เห็นค่ะ เห็นเม่น เห็นกวาง แล้วก็ตัวอะไรนะเมื่อคืนน่ะ
มีตัวคล้ายๆเสือเลยนะ ก็มีนะ แล้วก็มีอะไรลิงก็มี
ใช่ใช่ข้างทางลิงมีออกมารอข้างทางเต็มเลยค่ะ
เยอะมีเยอะฮะ ตอนนี้อากาศ
ใช่ อากาศหนาวค่ะ ชอบชอบค่ะ มาเที่ยวกันค่ะ มาเที่ยวกันค่ะ
ครับ ครับอยากให้อนุรักษ์ไงมั่ง
ก็อนุรักษ์อย่าแบบ ทิ้งขยะอะไรให้มันอันเนี้ยค่ะเพราะสัตว์อะเวลานั่น
สารเป็นพิษอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะเช้าเห็นมาเขามากินที่ คุ้ยขยะนะคะ ก็กลัวว่าเขาจะน่าจะแบบทานพวกพลาสติกอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยใช่
กลัวนะเป็นถุงอะนะเพราะว่า
ควรจะแบบ ให้เขาแบบ
เก็บให้ดีอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
พอป้องกันกัน พอกินเข้าไปแล้วอยู่ในกระเพาะแล้วก็อันตรายได้
ถูกเป็นอันตรายกับสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่
โอเค ฮะ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น บรรยากาศอย่างหนึ่งนะฮะในบนบริเวณเขาใหญ่นะด้านบนนะฮะและเนี่ยฮะสัตว์ก็จะมาอยู่ใกล้กับพวกนักท่องเที่ยวเลยนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เราก็เอาสิ่งตรงนี้มาฝากกันนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะมีหลายคนนะนี่ฮะ มาจากไหน
อยุธยาค่ะ
มาจากอยุธยาเลยนะวันนี้นะเห็นแล้วเป็นไงมั่ง
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
แล้วอนุรักษ์ไหม
อนุรักษ์
เห็นสัตว์แล้วเป็นไงสงสารไหม
สงสารมาก
ไม่อยากก็ทำอะไร
ไม่อยากให้เขาแบบว่าเอาไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำร้าย หรือทำร้ายอะไรด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์เด็กๆหน่อย
เอาไข่หวานสัมภาษณ์หน่อย
น้องแทน สัมภาษณ์เป็นไงครับเนี่ยฮะ นี่ฮะตัวนี้น่ารักมากเลยนะเนี่ยฮะเนี่ยเขาก็เล่น นะฮะนี่ครับ นี่ครับไม่มีกินลูกหมดแล้วลูกนุ่นเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ มีอันใหม่ป่ะนี่เอาให้มาหน่อย นี่ เนี่ยอยากกินเนี่ยอีตัวนี้อีตัวไหนอีตัวนู้นกินเยอะเลยตัวนี้ยังไม่ค่อยได้กิน ตัวเนี้ยไม่ค่อยได้กิน นะฮะ แหมกินใหญ่เลยแน่ๆดูเขาเขานะเขาสวยนะฮะนี่เขาสวยมากเลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ส่วนกลางคืนก็เห็นบอกว่าจะมีตัวเม่นตัวสัตว์ต่างๆออกมาที่สนามด้านนอกด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วตรงนี้ก็ เป็นธรรมชาติในบนเขาใหญ่ นะฮะที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาวันหยุดหลายคนก็จะมาเที่ยวกันตรงนี้ก็ใครมาเที่ยวก็1เก็บขยะ2อย่าทิ้งอาหารหรืออะไรที่เป็นพิษหรือขวดอะไรไว้นะฮะอาจจะเป็น พิษกับสัตว์ทางนี้นะฮะแล้วก็ การป้อนอาหารสัตว์ก็ เอาอาหารที่อย่าให้มีพิษให้สัตว์นะแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ อนุรักษ์สัตว์สงวนนี้ไว้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เราถ่ายเห็นแค่กวางนะแต่ด้านทางโน้นนะเห็นบอกมีลิงด้วย นะตามข้างทางนะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็อนุรักษ์กันไว้นะฮะส่วนผมบัญชาตรงนี้ก็เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศตรงอื่นต่อนะฮะนี่คือบรรยากาศนะฮะบนเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะฮะท่านผู้ชมครับนะตรงนี้อากาศเช้าๆอย่างนี้ฮะนี่ครับ วันนี้มาทำอะไรลูก
วันนี้มาดูสัตว์กวางนั่นเองครับ
แล้วข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะ
คือกวางนั่นเองแต่มีความแตกต่างตัวหนึ่งนะ
เหรอ
คือมีความแตกต่างเขาของมันนะมันเล็กกว่าตัวที่หนึ่งตัวแรกนะ
เคยเห็นมาก่อนไหมอย่างเงี้ย
เคย
เคยเห็นตัวจริงไหม
เพิ่งเคยเห็นในสารคดีครับ
แต่เพิ่งเห็นตัวจริงเนี่ย
เพิ่งเห็นตัวจริงซึ่งมันแตกต่างจากกวางในอเมริกา ซึ่งกวางในอเมริกา มันจะผอมกว่าตัวนี้
แล้วนี้ สงสารไหมเห็นแล้ว
เห็นแล้วสงสารอยู่นะ
ไม่อยากให้คนทำร้ายไหม
ไม่อยากให้คนทำร้าย
ทำไมถ้าเขาทำร้ายแล้วเป็นไงตรง
ถ้าเขาทำร้ายจะมีการผิดกฎหมายเป็นสัตว์สงวนเลย
อยากฝากนักท่องเที่ยวไงมั่งลูก
ขอให้ไม่ทิ้งขยะเดี๋ยวเขา จะกินผิดนะ
และอย่าทำร้ายสัตว์นะ
และอย่าทำร้ายสัตว์นะ และตอนขับรถระวังกวางที่ดักหน้าถนน
แล้วอะไรอีก ช้างอีก
และช้างด้วย
ลิงด้วยไหม
ลิงก็ด้วยครับ
มีเยอะไหมเมื่อคืนเจอเยอะไหมลูก
เจอเยอะมีเม่นมีสกัง
มีเม่น มีสกังด้วย
ซึ่งกวางตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวจะหายากก็ได้นะ
ชอบไหมอยากมาอีกไหม
ชอบมากมันเป็นหน้าสะเทือนอึ้งเลยนะ
อ๋อชอบเลยนะโอเค อันนี้ก็เป็นน้องแทนนะฮะมาจากพื้นที่ต่างจังหวัดนะฮะท่านผู้ชมครับอยุธยานี่เองแล้วก็เห็นบอกว่า มาเที่ยวนี้โอ้โหมาเจอเนี่ยนี่ฮะทุกคนก็ถ่ายเพราะว่าเขาจะอยู่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวมากเลยฮะท่านผู้ชมครับหลายๆคนนะฮะตรงนี้ฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์ป้าหน่อย ป้า อันนี้ฮะ ป้ามากี่คน
มา 5-6 คน
5-6 คนแล้วโอ้โหน้อยจัง <laughs> แล้วเห็นอะไรบ้าง
เห็นฟาง เห็นดอกไม้
ดีไหมฮะ ดีไหมครับ
ดีสดชื่น
อยากให้อนุรักษ์ยังไงมั่ง
อยากให้อนุรักษ์
สัตว์
สัตว์ป่าไว้
สิ่ง
สวนไอ้อะไรต้นไม้เก็
เก็บไว้
บไว้อย่าไปตัด
ให้มันธรรมชาติอย่างเดียว
ธรรมชาติสวยงาม
ธรรมชาติ
ตรงนี้ก็อยากฝากนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับมาเที่ยวแล้ว
ให้มาเที่ยวให้มาช่วยกัน ดูแลบำรุงอนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ของสัตว์ป่าอะไรอย่าไปยุ่ง
ตรงนี้นะ นี่ครับนี่ก็เป็นคำพูดของนักท่องเที่ยวนะแล้วก็มีหลายๆคนก็อยากให้มีการอนุรักษ์สัตว์ไปด้วยนะนี่เป็นที่พักข้างด้านบนของเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาฮะหลายคนก็มาอยู่ที่นี่ก็ ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่ก็ จะรักสัตว์ทุกคนฮะแล้วก็จะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งธรรมชาติด้วยฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงอื่นกัน ตรงพื้นที่อื่นบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็กำลัง เดินทางขึ้นไปชมด้านบนของเขาใหญ่นะฮะ ด้านบนฮะตรงนี้ก็มีคนขับรถแต่ทุกคนไปก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเพื่อทำการป้องกันติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็เราทำตามนโยบายของรัฐบาลนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีสมาชิกเต็มรถเลยนะฮะท่านผู้ชมครับก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะฮะท่านผู้ชมครับ
รถเก๋งอะ แต่รถตู้ไปเป็น คันดำอะ
ทะเลหมอกเริ่มมีเห็นแต่มันก็เริ่มจางลงนะฮะท่านผู้ชมครับพอออกกันมาสายนิดนึงฮะ หลังจากทำงานกันเสร็จนะฮะ เส้นทางนี้ก็ต้องค่อยๆขึ้นเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะรถยนต์ต้องค่อยๆขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับชั้นบน ของเขาใหญ่นะฮะ เราก็จะมีการเตือน ระวัง ว่าดินทรุดถล่มลงมาที่ถนนนะท่านผู้ชมครับแต่ช่วงฝนตกนี่ห้ามขึ้นเลยฮะ เพราะจะเกิดอันตรายได้ แซงมาแล้ว คือลักษณะจอดรถอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับพยายามอย่าจอดนะครับมอไซค์นะเพราะว่ารถหลังที่ตามมาก็อาจจะเสียทรงตัวนะฮะท่านผู้ชมครับห้ามจอดเลยนะครับเพราะว่าก็ที่ห้ามจอดตอนนี้ที่ผมถ่ายให้ดูก็คือคนที่ดูอะเวลาขึ้นทางโค้งขึ้นเขาอะ ที่คือมีจุดห้ามจอดอย่าจอดนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้ารถยนต์มาข้างหลังเนี่ยน้ำหนักเขามีอาจจะเกิดอันตรายได้นะฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะนี่ครับ เนี่ยแล้วรถลงมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้หลังจากนั้นเราก็มาถึงจุดด่านนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ จุดด่าน นี่ฮะ นู่นเข้าไปกลับข้างใน นี่ครับ ตรงนี้ก็ต้องจอดตรงสุดด่านเนี่ยฮะ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นลักษณะที่ เราขึ้นเขามานะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นภาพจำลองตั้ง ตีนเขาด้านล่างนะ ขึ้นมาด้านบนนะฮะท่านผู้ชมครับเราจะวนมานี้เรื่อยๆเลยฮะท่านผู้ชม เนี่ยทางขึ้นจะเป็นชันนี้แล้วก็มาสุดอยู่ด้านบนที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับลักษณะนี้นะฮะ ท่านผู้ชมนี่ฮะ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นี่เป็นภาพจำลองนะฮะท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวก็จะเดินเข้าทางด่านไปถ่ายรูปกันตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะเนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันนี่สุดยอดของเขาใหญ่แล้วนะฮะ ด้านบนนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็เนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ จะมานั่งถ่ายรูปกันตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ครับ แล้วนี่คือด้านหลังนะเช้าๆนะก็จะมีหมอก ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับถ้าเป็น ช่วงเช้าๆนะฮะจะมีทะเลหมอก แต่ก็เห็นอยู่ไกลๆนะฮะทะเลหมอกนะเป็นเมฆนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะนี่คือการท่องเที่ยวเขาใหญ่สูงสุดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมเขาก็จะมานั่งดูกัน ฮะดูบรรยากาศตรงนี้นะเพราะว่าจะเป็นทะเลหมอกดูไกลๆนะฮะจะเห็นเมฆเลยนะท่านผู้ชมครับ ไกลๆนะฮะเห็นไหมแต่เช้าๆตรงนี้จะเป็นหมอกนะ อันนี้เราอยู่เหมือนเท่ากับเมฆเลยฮะสูงมากนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นั่งตรงนี้ฮะ นี่ครับบรรยากาศ ผมจะพาเดินดูตรงนี้ครับไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศนี่
ให้เด็กมันถ่ายนะ เข้าห้องน้ำ
นี่ครับ โทษนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลัง ที่จะเป็นทะเลหมอกในช่วงเช้านะท่านผู้ชมครับ เนี่ยก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้นะ
และก็สามารถเห็นก้อนเมฆเลย
เห็นไหม
เห็นด้วยดูมาเป็นแถวเลย
เท่ากับเมฆเลยไหม
เท่ากับเมฆเลย
เท่ากับเมฆเลยนะ นี่ครับ ไหนการชี้ไปดิ สวยสวย โอเค ครับท่านผู้ชมและมอเตอร์ไซค์ก็จะมาจอดกันตรงนี้นะฮะที่ขึ้นมาจากด้านล่างนะท่านผู้ชม นี่ด้านในแล้วก็ข้างบนจะมีร้านกาแฟขายข้าวไข่เจียวด้วยครับท่านผู้ชมครับสูงสุดของภาคกลางแล้วนะช็อกอินนะฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ฮะนี่ฮะ หนาวแรกที่เขาเขียวนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ สูงสุดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเขาที่สูงสุดแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะนี่ที่ยืนถ่ายรูปกันนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ครับให้ดูนะฮะการท่องเที่ยวเขาใหญ่สูงสุดของในประเทศแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ของภาคกลางนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับเนี่ย ตรงนี้นะฮะหลังจากที่มาเที่ยวเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมากันแล้วนะมีการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการ เพื่อไม่ให้สัตว์เนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วก็อย่าทำร้ายสัตว์ด้วยฮะตรงนี้มีความคิดเห็นยังไงมั่งฮะ
คือหนูอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆเพื่อที่จะได้อนุรักษ์สัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่นี่นะคะเพราะว่าที่เนี่ยส่วนมากจะเป็นป่าเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากๆซึ่งหนูก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมารักษาแล้วก็อนุรักษ์ไว้แล้วก็เชิญชวนให้คนน่ะมาเที่ยวแล้วก็เหมือนเพิ่มรายได้ให้แก่คนที่นี่ด้วยแล้วก็จังหวัดนี้ด้วยค่ะทำให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะ
ต้องทั่วประเทศด้วยไหมตรงนี้
ทั่วประเทศด้วยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนน่ะมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าที่นี่คือแบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ
อย่างเขาใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเจอที่เรามาเที่ยวเนี่ยมันเจอสัตว์อะไรบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้นะคะก็จะเจอพวกกวางพวกเม่นอะไรที่เป็นสัตว์ที่เหมือนกับ
อนุรักษ์
อยู่แบบใช่ค่ะสัตว์อนุรักษ์
อยากบอกผู้ที่มาเที่ยวอย่างไรบ้างอนุรักษ์ยังไงอย่าทิ้งขยะอะไรบ้างฮะ
ก็คือถ้าคนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะก็คืออย่าทิ้งขยะเพื่อเป็นมลพิษให้แก่สัตว์ที่นี่ค่ะแล้วก็ให้ดูแลรักษาความสะอาดเยอะๆเพราะว่าที่นี่ก็มีทั้งสัตว์แล้วก็มีทั้งคนมาเที่ยวก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ร่วมกันรักษาความสะอาดค่ะ
ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย
ทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยด้วยนะคะ
โอเค You think about เขาใหญ่
I think เขาใหญ่ is not like any other places in Thailand. Thailand has a lot of beautiful places. You have the beach, you have the sea, you have the mountains. But เขาใหญ่ is truly really relaxing. There's a lot of nature around here. It's just very peaceful. There's a lot of breeze. It's a lot colder than other places in Thailand, which is really nice if you want to take a break from the heat. And I really recommend coming to เขาใหญ่ if you just want to look for a place of peace to take a vacation to.
You happy?
Yeah, it's really peaceful. You get to spend a lot of time with the people around you, and it just feels super relaxing.
เชียงใหม่ Thailand.
I've never been to Chiang Mai.
อ๋อโอเค Thank you very much.
โอเคครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะเรามีการสัมภาษณ์อันนี้ก็เป็นหลานของผมเองนะฮะก็มาเที่ยวที่เขาใหญ่ก็อยากเชิญชวนฮะ ต่างชาติทุกคนฮะก็ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและ อย่าทำร้ายสัตว์ ช่วยกันดูแลสัตว์ตรงนี้ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อนุรักษ์ธรรมชาติตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออาหารกันด้านล่างนะว่ามีผลไม้อะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันระหว่างทางด้วยแล้วก็ไปซื้อของด้วยครับ ไปกันครับ
ซื้ออะไรซื้ออะไร เออเออเออไหนไหนซาด้วย เออ โอเค
ธรรมชาติ อะไรนะ หยุด ไม่มีหรอกนอกจากหยุดนี่